คุณผู้ชมครับสโมสรเมืองทองผ่านช่วงเวลาหนักๆไปได้แล้วนะครับหลังจากที่ต้องลงสนามแบบสัปดาห์หนึ่งเตะ3นัดด้วยกันนะฮะ เสาร์พุธเสาร์แบบนี้มาสักระยะหนึ่งแต่ว่าโปรแกรมนัดถัดไปครับขุนพลกิเลนผยองจะมีเวลาในการ Recovery ฟื้นฟูสภาพร่างกายพอสมควรนะฮะพอ next match เนี่ยสัปดาห์ที่ 20 ของทีมเมืองทองเนี่ยจะเปิดธันเดอร์โดมสเตเดียมรับมือการมาเยือนของทีมสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดช่วงเวลา 18 นาฬิกาตรงนั่นเองแหละครับ ต้องบอกว่าสิงห์เชียงรายเนี่ยเป็นหนึ่งสโมสรที่เล่นด้วยยากที่สุดทีมหนึ่งเลยนะครับคุณผู้ชมเป็นสโมสรที่แบบมีเชฟเกมรับค่อนข้างที่จะดีก็เราก็มักจะเป็นสโมสรที่ฉกฉวยโอกาสเพียงแค่ครั้งสองครั้งในการทำประตูเมืองทองแล้วก็ทำได้นะฮะ แล้วก็จะมีเกมรับที่ดีแบบเหนียวแน่นเลยละครับเล่นด้วยแล้วค่อนข้างที่จะลำบากนะครับนี่คือสโมสรหนึ่งที่ต่อกรด้วยลำบากมากๆแต่ก็ยังมีเรื่องที่ดีที่เราได้กลับมาเล่นที่บ้านของตัวเองธันเดอร์โดมสเตเดียมนะฮะเสียงเชียร์ของแฟนคลับเนี่ยจะสามารถกดดันนักเตะทีมเยือนได้เป็นอย่างดีเลยละครับ นี่คือภาพบรรยากาศการฝึกซ้อมของขุนพลกิเลนผยองหน้าสนามธันเดอร์โดมสเตเดียมนะครับนักเตะที่มีอาการบาดเจ็บรบกวนหรืออาการล้าก็แยกให้กับทีมแพทย์ rehab ฟื้นฟูดูแลภายในห้องพักนะครับส่วนใครที่สภาพร่างกายยังฟิตปึงปังนะฮะก็ลงมาทำการฝึกซ้อมต่อเนื่องนะครับ
มันก็รู้ว่า ทำอะไร พี่ไม่รู้ พี่เขาไม่ ไม่มี พี่บอกไม่ลองมา ไม่ดี จับไปเป็น เฮ้ยเอาหัวรอไปนู่นแล้วดิ หัวรอไปนู่นเลย มันเจ็บตอนอยู่ขอนแก่น แต่คือตอนขอนแก่นเลข2ก็ไม่เห็น
พี่ว่าน่าจะเขา
โค้ชจิโน่ยังมีเวลาในการเตรียมทีมเยอะพอสมควรนะฮะก็เหลืออีก 4 วันด้วยกันนะครับที่เราจะลงสนามในการล้างตากับทีมเชียงรายยูไนเต็ดนะฮะเลกแรกเราไปเยือนเขาแล้วแพ้มาแบบ 3-1 นะครับเนี่ยเป็นโอกาสที่ดีครับที่จะได้ล้างตากับสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดนั่นเองล่ะครับ
บอล มีอะไรของดีนะบอล แต่ถ้ามีอะไร ตรงนี้ ตรงนี้ขึ้น เบอร์แซงท่าเรือได้ นะ
ใช่ครับ
ต้อง